เดี๋ยวเดี๋ยววาดรูปให้ดูว่าฉันแต่งตัวยังไงเฮ้ยนี่เป็นโอกาสไม่กี่ครั้งเนี่ยที่จะได้รู้ฉันแต่งตัวยังไงเนี่ยปกติก็ไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเท่าไหร่อ่ะคือฉันมักจะมาพร้อมกับเสื้อประมาณนี้แล้วก็จะใส่ stocking สีดำแล้วก็รองเท้าจะคล้ายๆทรงนักเรียนนิดนึงอ่ะและทุกอย่างทุกอย่าง เก่งกับผมจะจัดกูเนี่ย <laughs> ทุกอย่างเป็นสีดำ <laughs> เพราะเพราะมัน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 ใส่ง่ายไงเออเรื่องเรื่องนี้ก็ห้ามจัดนะฉันฉันฉัน ฉันแต่งหน้าไม่เป็นอ่าแต่งหน้าไม่เป็นทำไมแต่งหน้าไม่เป็นเหรอคะหูถ้าพูดปุ๊บนี่คือเล่ายันรากเหง้าเลยเนี่ยตอนเรียนอยู่ในโรงเรียนอ่ะฉันแบบว่าเนิร์ดมากหัวโบราณมากกฎระเบียบคือกฎระเบียบผู้ใหญ่เขาสอนมาว่าคนที่แต่งหน้าก็คือคนที่อ่าไม่สนใจการเรียนแต่จริงๆแล้วแต่งหน้าเนี่ยมันไม่เกี่ยวนะว่าจะสนใจสนใจไม่สนใจการเรียนฉันก็เลยแบบอ่ะโอเคทำตามที่ผู้ใหญ่เขาพูดอย่างเดียวก็เลยแต่งหน้าไม่เป็นจนทุกวันนี้เลยนั่นแหละพี่สาวก็เลยแต่งให้ไม่พอนะพี่สาวให้ฉันแต่งแบบนี้ด้วยนี่
A few minutes later.
แบบนี้เลยแล้วรองเท้าจากที่รองเท้าบูทสีดำๆเป็นรองเท้าแบบมีส้นนิดนึง feel เจ้าหญิงอะไม่รู้เรียกว่าอะไรวะแล้วก็ จริงๆอะชุดสายอะไม่ใช่เบียวจริงด้วยว่ะแกงหมปอมฉันเบียว <laughs> เฮ้ยนึงขอทำใจก่อนขอทำใจก่อนนะ อย่านะอย่าอย่าจัดนะ ฉันใส่สร้อย กางเขน ถามว่าถามว่านับถือนับถือคริสเตียนหรือเปล่า ไม่ไม่ ขอโทษขอโทษได้ไหม กูขอโทษแกว่าปอมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผิดหวังในตัวฉันจะขอโทษ เสื้อเอ้ยไม่ใช่คือสร้อยไม้กางเขนเป็นอะไรที่หาซื้อได้ง่ายไปนึงไปนึงฟังฟังฉันก่อนฟังฉันก่อนตอนนั้นนะฉันฉันเห็นว่าสวยสุดคือไม้กางเขนเว้ยพอนอกนั้นมันอะไรไม่รู้ลายกะโหลกกะโหลกอะไรฉันไม่อยากจะห้อยกะโหลกตรงคอลายอะไรวะใบมีดใบมีดโกน <laughs> ฉันรู้สึกว่าน่ากลัวว่ะถ้าใส่ไปเข้าที่ไหนอาจจะโดนจับก็ได้เนี่ยก็เลยไม่เอาดีกว่าแล้วแบบสวยสุดตรงนั้นน่ะก็คือสร้อยไม้กางเขนก็เลยซื้อมาโอเคแม่ยาแกแบบนั้นยาฟังฉันก่อนถ้าฉันบอกมากกว่านี้พวกนายจะไม่หาว่าฉันเบี้ยวหนักกว่าเดิมอีกเหรอพระเจ้าพระเจ้าไม่เคยเจาะหูใช่ไหมแต่ว่า ฉันซื้อต่างหูหนีบ ฉันซื้อต่างหูหนีบที่มันเป็นลายไม้กางเขนอีกอันหนึ่ง อย่าอย่าเพิ่งใจฉันฉันบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าถ้าพูดเรื่องนี้ห้ามใจฉันห้ามทำ โอเคคือก็เคยเป็นประมาณนั้นเคยเป็นประมาณนั้นมาก่อนแต่ว่าพี่สาวกู้ชีวิตฉันคืนมาได้อ่าแก๊งหมาป้อมแก๊งหมาป้อมอย่าพึ่งอย่าพึ่งด่ากู ทนเดินกับชุดดำนะไม่ไหวหรอกค่ะเฮ้ยพี่พี่ไม่อยากมีมีสาวหล่ออยู่ข้างๆหรอฮะพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สาว เดี๋ยวผมจะถือของให้พี่สาวเองนะฮะทำไมคิตตี้กดอีโมจิร้องไห้อะทำไมอะเออนั่นแหละโอเคตามนี้ตามนี้โอเคบทเรียนที่หนึ่งจากหัวหินพระเจ้าได้เปลี่ยนสไตล์ไปตลอดกาลเปลี่ยนเป็นสาวขวาแบบด้านขวาแล้วต้องขอบคุณพี่สาวด้วยนะขอบคุณพี่สาวนะเบียวกางเขนไม่ใช่เบียวกางเขนเว้ยหยุดเบียวแล้วหยุดเบียวแล้วเอาสาวเบียวผมขึ้นมาทำไมอะ ไปล้างภาพจำล้างภาพจำตอนนี้ตอนนี้ในหัวของพวกนายมีแต่ฉันมีแต่สาวน้อยหัวขาวที่กำลังลอยตองแต่งตองแต่งอยู่ตรงนี้ ตอนนี้พวกนาย พวกนายจงนึกถึงฉันที่อยู่ตรงนี้เข้าใจไหมจ้องฉันนะจ้องฉัน